พูดแล้วของมันขึ้น มันมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่โอเค ไม่สบายใจแล้วรู้สึกแบบแย่ เราอยู่วงการมาแบบ ยี่สิบปีอะ เราไม่เคยเจออะไรแบบ ไม่ใช่เจนนี่ค่ะไม่ใช่เจน ไม่ใช่เจนค่ะเป็นอีกคนนึง ใจเป้ยอะเป้ยให้เจน เป้ยอยากช่วยเจนเพราะเป้ยถือว่า ถือว่าเราช่วย หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณไปพูดถึงเป้ยไม่ดีนะคะ เรื่องมันจะไม่จบแค่นี้เป้ยพูดเลย คุณอย่ามาใส่ร้ายเป้ย เป้ยไม่ชอบ เสียของ สั่นเลย
สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องแตกหัก แตกหักแล้วก็เครียด เครียดสะสมนะ แล้วมาระเบิด เพราะว่าเป้ยปานวาดเนี่ยมีนิสัยไม่น่ารักกับทีมงาน ห่วงสวยเรื่องมาก ให้ทำอะไรก็ไม่ทำ และไม่เป็นไปตามที่พูดได้ง่ายว่าไม่มืออาชีพ อยากให้เล่นเลิฟซีนก็ไม่เล่น นี่คือจุดอารมณ์เลยนะ เหมือนเอาไฟไปสุมในอกของเป้ยปานวาด แล้วมันไม่ใช่คนเดียวที่พูด
ทำเอานักแสดงตัวแม่อย่างเป้ยปานวาดนะคะถึงกับของขึ้นโกรธจนตัวสั่นควบคุมตัวเองไม่ได้แหวกวงสัมภาษณ์นักข่าวนะคะออกไปร้องไห้กับเอศุภชัย ศรีวิจิตรค่ะหลังได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุการถอนตัวจากซีรีส์เรื่อง I Am What I Am นะคะที่มีเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและก็เพชรอิทธิค่ะเป็นผู้จัดเพราะถูกเพิ่มฉากเลิฟซีนนะคะโดยไม่บอกล่วงหน้าค่ะและถูกพูดจาด้อยค่าดิสเครดิตพร้อมฝากถึงบางคนว่าช่วยหุบปากอย่ามาใส่ร้ายกันและยืนยันว่าคนที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่เจนนี่นั่นเอง
พูดแล้วของมันขึ้น
มันเป็นยังไง
น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะ
ทำไมมีคำว่าของ
น่าจะไม่ได้ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นแม่
มันมันอันนี้ซีเรียสแล้วเนาะไม่เล่นแล้วนะ คือมันมี คือมันมีการเพิ่มบทอะไรบางอย่างที่ มันไม่เป็นไปตามที่คุยกันตอนแรกอะค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่เจรจาเนี่ย มันมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่โอเค
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจแล้วรู้สึกแบบแย่ ก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่ได้
แสดงว่าจะกำลัง
ก็ก็ ก็คิดว่าแบบนี้คือเราเราอยู่วงการมาแบบ ยี่สิบปีอะ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็เราเชื่อว่า เวลาเราทำงานอะไรแต่ละครั้งอะ เราตั้งใจมากๆอะค่ะ แล้วก็เราก็เต็มที่มากๆเวลานักแสดงสักคนหนึ่งอะ จะรับเล่นอะไรสักอย่างหรือว่า ทางค่ายติดต่ออะไรมาสักอย่างจะต้องมีการบอก detail รายละเอียดงานว่าคุณจะต้อง ถ่ายแบบนั้นถ่ายแบบนี้แล้วนักแสดงคนนี้โอเคหรือเปล่า อันนี้คือคือคือ คือมีการเพิ่มเข้ามาตอนหลัง แล้วมันเป็น สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า เรา มันมันมันไม่โอเค
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรก
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรกอะค่ะ แล้วก็มา คือจริงๆอะมันสามารถปรับอะไรกันได้คุยพูดคุยกันได้เนาะ แต่มันมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกแบบ ไม่ให้เกียรติหรอก
อัน
มันมันลดทอนความเป็นพี่เป้ยหรือว่าความเป็นนักแสดงของเรา
มันมันเขาเหมือนเขาด้อยค่าในความรู้สึกของเราอะเขาเหมือนคือเราเราเราทำงานมาขนาดนี้ความรับผิดชอบอะ เราเกินร้อยอยู่แล้วในงานแต่ละงานอะ แล้วพอเรามาเจอคำพูดอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกว่า นั้นอย่าเลยดีกว่า
เรื่องนี้พี่เป้ยคุยกับเจนนี่ที่เป็นผู้จัดบ้างหรือยัง
ส่งส่งไลน์ไปแล้วค่ะแต่เหมือนเจนน่าจะยุ่งๆก็น่าจะยังไม่ได้อ่านแต่ว่ามีส่งไปหาทีมงานทีมงานก็ยังไม่ได้ตอบ ก็ก็ก็ คือมันมีการติดต่อไปมาหลายครั้งอะค่ะคำพูดก็เปลี่ยนไปเรื่อย ก็เลย ก็เลยก็เลยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ชนวนมาจากคนคนเดียวพี่เป้ย
คนคนเดียวค่ะแต่ว่าแต่ว่าจะมีคนกลางสื่อสารนะคะสื่อสารมาอีกทีว่า พี่เขาพูดแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอ้ เราทำงานมายี่สิบกว่าปีเราไม่เคยมีปัญหาเลยอะ
มันยังจะเป็นไปได้ที่
ไม่ใช่เจนนี่ค่ะไม่ใช่เจนไม่ใช่เจนค่ะเป็นอีกคนนึง
จะมีการเจรจากันไหมพี่เป้ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาสื่อไปแล้วหลังจากนั้นน่าจะมีการพูดคุยกันใหม่หรือว่าเราจะลอง
ไม่น่าจะพูดคุยแล้วเพราะเขาไปติดต่อดาราคนอื่นแล้วเขาพูดจาถึงเป้ยไม่ดีเลยหลังจากนี้นะคะถ้าเกิดคุณไปพูดถึงเป้ยไม่ดีนะคะเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้เป้ยพูดเลย
โอ้ อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อ
อันนี้ของขึ้นแล้วนะ
อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อคนไหนแล้วด้วย
ก็นักแสดงคือโลกมันแคบมาวงการบันเทิงเขาเขามีการคุยกันอยู่แล้วแล้วนักแสดงส่วนใหญ่อะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราทำงาน เราเป็นคนยังไง คนคนนั้นคือก็เขาเขาก็เถียงแทนเราเออแล้วก็มาเล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอฝากบอกทางนี้นะคะ
เหมือนเป็นครั้งแรกที่พี่เป้ยของขึ้นกับกับการ
ทำงานแบบนี้ของเรา
ทำงาน
คือคุณจะติดต่อนักแสดงคนไหนไม่ไม่ว่าเลยแต่คุณอย่ามาใส่ลายเป้ย เป้ยไม่ชอบ
อย่าใส่ร้าย
อย่าใส่ลายเป้ย
ต้องใส่ร้ายพี่เป้ยพี่เป้ย
เรียกมาได้เลยป่ะ เรียกมาได้เลยป่ะ แม่พูดใช่ป่ะ นั่นแหละก็ไปแบบ discredit เป้ย มากๆ แต่โชคดีที่เป้ยแบบ เพื่อนเพื่อนคนนั้นเขาน่ารักมากๆเขาก็มาบอกกับเราว่า เออเขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะแล้วเขาพูดถึงเป้ยแบบนี้นะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในวงการมายี่สิบกว่าปีเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะ ก็ คิดว่าก็ตัดสินใจถูกแล้วที่ที่
เราเราเพิ่งมารู้เรื่องนี้เมื่อไหร่
ที่ไม่ได้ร่วมงาน
ว่าเขาใช้ตัวแทนมาเล่นแทนเรา
เรื่องเรื่องคนเล่นทานเรารู้อยู่แล้วว่า ว่าว่าคือเขามีคำพูดคำหนึ่งว่า ถ้าเราไม่เล่นฉากเลิฟซีนขอพูดเลยแล้วกันนะ ถ้าเราไม่เล่นฉากเลิฟซีนอ่ะเขาจะเปลี่ยนตัวเรา ซึ่ง เป้ยอ่ะ การทำงานอ่ะถ้ามันมีการบอกล่วงหน้า เป้ยไม่ว่าอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วอะไรที่เราเล่นได้อะไรที่เราเล่นไม่ได้ เราจะมีการคุยกันก่อนณตอนที่ติดต่อมาคุณจะได้รู้ว่า เออของเป้ยอ่ะมันได้เท่านี้นะอ่ะถ้าถ้าไม่ได้ไม่ลงตัวก็หานักแสดงคนอื่นแต่ไม่ใช่มาบอกกลางคันเราก็ไม่ใช่มาเขียนบทเพิ่ม แล้วก็ไอ้เรื่องที่มา discredit เป้ยเป้ยเพิ่งรู้เมื่อสักครู่นี้ อันนี้แย่มาก
อืมแสดงว่าเรื่องตัวเงินไม่ได้มี ส่วนในการตัดสินใจในครั้งนี้
ตีรู้ปะ
ไม่ต้อง
ตอบชื่อมาละ อ่ะ
ตีไม่รู้
อ่ะสิไม่รู้ อ่ะ
ความแย่คือเป้ยไม่ได้เรียกค่าตัวเลย
อืม
เจนติดต่อมาปุ๊บเป้ยเล่นเลย ไม่มีการเรียกค่าตัวเลย ใจเป้ยอะเป้ยให้เจนเป้ยอยากช่วยเจนเพราะเป้ยถือว่า ถือว่าเราช่วย
มันเจ็บใจนะแม่
เสียความ สั่นเลย
จริงๆเราจะมาคุยกับเจนหรือว่าเราได้
ผ่านไปแล้ว
เป้ยว่า
คำตอบของเราแล้ว
คือเป้ยว่า ด้วยด้วยเจนอะเจนต้องเข้าใจเป้ยอยู่แล้ว แล้วเราอะ ทำมาทำงานมาขนาดนี้เราไม่เคยมีเรื่องที่แบบ เรื่องแบบนี้ อืมซึ่งไม่โอเค แล้วก็กรุณาอย่าไปพูดถึงเป้ยเสียเสียหายหายนะคะ ถ้าได้ยินแล้วอะ ช่วยหุบปากด้วย
ในขณะที่เอศุภชัยนะคะผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้อีกครั้งค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำลังต่อคิวสัมภาษณ์อยู่เป็นคนสุดท้าย คนก่อนหน้าคือน้องเป้ย โดยที่เราไม่รู้อะไรเลย ทีนี้เห็นว่าน้องเป้ยเนี่ยน้ำตาไหลวิ่งออกมาจากวงสัมภาษณ์ ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ในวงการก็เลยรีบเข้าไปหาไปปลอบใจ โดยที่ไม่ได้ถามเรื่องราวอะไรเลย เอาแค่กระดาษทิชชู่เนี่ยซับน้ำตาให้ แต่ยอมรับว่าตกใจ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนมีน้องนักข่าวมากระซิบให้ฟัง เราก็รู้แค่นั้นยืนยันว่าเราเนี่ยไม่เคยทราบปัญหาของน้องเป้ยมาก่อนเลย สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับน้องเป้ยเนี่ยเราขอเป็นกำลังใจให้ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้จัดละครก่อนทำงานก็จะคุยกับนักแสดงทุกอย่าง แต่เราไม่รู้ว่าฝั่งของทางบ้านที่น้องเป้ยเนี่ยเจอมาเจออะไรบ้าง เราเนี่ยจะขอพูดในฝั่งของตัวเอง เวลาทำงานแล้วมีบทอะไรที่นักแสดงเนี่ยต้องเล่น ก็จะให้ผู้กำกับเนี่ยไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์ว่าเขาเล่นได้แค่ไหน ถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเราเนี่ยไม่สามารถประนีประนอมให้ลงตัวได้ เราก็ต้องมีวิธีแยกแยะในทางที่ดีขึ้น เพื่อไม่ให้ทุกฝ่ายลำบากใจ แต่เราก็พยายามบอกกับทางกองว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเนี่ยเป็นหลัก ย้ำว่าอันนี้เราพูดในฝั่งของตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น เพราะไม่กล้าวิจารณ์ใคร ถามว่าเห็นน้ำตาของเป้ยแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ทางด้านของเอศุภชัยค่ะก็ตอบว่าก็ตกใจแหละว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัว คือทุกอย่างเนี่ยต้องไปเคลียร์กันหลังบ้าน สุดท้ายแล้วอยากให้มันจบที่การประนีประนอมเนี่ยจะดีที่สุด อีกอย่างในฐานะที่รู้จักน้องเป้ยมานาน เขาเป็นคนน่ารักมาก ตรงไปตรงมา ชัดเจนทุกอย่าง แล้วก็ค้าขายด้วยกันด้วย เรารู้จักเขาในมุมของความเป็นน้อง แต่ในมุมทำงานก็ไม่เคยเป็นผู้จัด แล้วก็ร่วมงานกับเขา เราเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอก แต่สุดท้ายตอนจบทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกัน อันนี้เราไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะ แค่อยากบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีจุดที่เราเนี่ยเจอกันพอดี ขอให้เจอจุดนั้นนะคะจากนั้นไม่นานนะคะทางด้านของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะหนึ่งในผู้จัดนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวทันที แล้วก็มีการชี้แจงกรณีที่เป้ยปานวาดนะคะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะผ่านทาง ไอ จี Story ค่ะเรียกร้องให้สื่อนะคะไต่ตองพาดหัวไม่ให้เกินขอบเขตจนเกิดความเข้าใจผิดนั่นเอง โดยระบุข้อความที่ว่านะคะฝากถึงพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะ การพาดหัวข่าวควรไต่ตองอย่างรอบคอบ และถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด หรือสร้างผลกระทบที่ไม่ควรเกิดขึ้นขอบพระคุณมากค่ะ และข้อความนะคะที่บอกว่าทั้งนี้ใครขอความกรุณาจากแฟนๆและผู้ติดตามข่าวทุกท่าน โปรดอ่านและก็ไต่ตองเนื้อหาของข่าวอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะมีการตัดสินใจหรือวิพากษ์วิจารณ์ต่อบุคคลนั้น ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ การเขียนข่าวเพื่อความบันเทิงสามารถทำได้ แต่ควรคำนึงถึงการเขียนในลักษณะที่ทำให้ประชาชนไม่เกิดความเข้าใจผิด การพาดหัวและนำเสนอข่าวจึงควรอยู่ในขอบเขตที่ชัดเจน และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสังคมขอบคุณค่ะ ทางนี้นะคะเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะยังยืนยันชัดว่าคนที่เป้ยปานวาดพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ตัวเองนะคะ โดยบอกว่าไม่ใช่เจนนะคะพี่ๆนักข่าว ในขณะเดียวกันนะคะพี่บอยเอ็นเตอร์เทนค่ะรายการจริงใจเล่านะคะที่ออกมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะที่เป้ยเนี่ยดุดันกลางวงสัมภาษณ์นะคะจนกั้นอารมณ์ตัวเองไม่ไหว ถ้าไม่สุดจริงเนี่ยก็คงไม่ได้เห็นภาพนี้ของเป้ยปานวาดไว้ว่าหลังจากที่เป้ยเนี่ยได้ร่วมงานกับทีมมาประมาณ สามถึงสี่ คิว เมื่อเกิดเรื่องเนี่ยจึงสอบถามคนในกองว่ามีปัญหาอะไรคนในกองนะคะบอกว่าไม่มี เป้ยมาตามคิวที่นัดมาตรงเวลา แสดงได้อย่างมืออาชีพตามที่ต้องการ บางครั้งยังบอกด้วยซ้ำว่าถ้ามันออกมาไม่ดี จะนัดถ่ายเพิ่มก็มาให้ได้ ไม่มีปัญหา แต่เหตุที่มันต้องหยุดชะงัก เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจกัน ก็คือการใช้คำพูดระหว่างการถ่ายทำที่ไม่รู้ใครเป็นคนพูด แต่สืบได้ในทำนองที่ว่าถ้าไม่เล่นเลิฟซีนก็จะเปลี่ยนตัว เป้ยมองว่ามันเป็นการพูดจาที่ไม่ให้เกียรติกัน เพราะเป้ยนะอยู่ในวงการมามากกว่า ยี่สิบ ปี ไม่ใช่เด็กใหม่ที่จะมาบังคับกันด้วยคำพูดแบบนี้ คำพูดเหล่านี้นำไปสู่การที่เป้ยเนี่ยไปถามทีมงาน ที่ว่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแล้วจะได้ไม่ต้องไปถ่าย เท่าที่สืบมาได้เนี่ยเป้ยเนี่ยพยายามถามเรื่องนี้กับทางเจ้าของผู้กำกับ ทีมงาน ผู้จัดการกองละครว่ามันเป็นยังไง สุดท้ายกลายเป็นความเครียดสะสมมา หกถึงเจ็ด วัน จนมาระเบิดที่งาน ในงานวันนั้นมีเพื่อนมาเล่าให้เป้ยฟังว่าถูกติดต่อให้มาเล่นซีรีส์แทนบทเป้ย โดยให้เหตุในการที่จะเปลี่ยนตัวว่าเป็นเพราะเป้ยเนี่ยนิสัยไม่น่ารักกับทีมงาน ห่วงสวยเรื่องมาก ให้ทำอะไรก็ไม่ทำ ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ให้เล่นเลิฟซีนก็ไม่เล่น แล้วไม่ใช่ว่ามีคนเดียวที่มาเล่าให้เป้ยฟัง มีหลายแหล่งข่าวเพื่อนฝูงที่มาเล่าให้เป้ยฟัง ขณะที่เป้ยเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้นักข่าวก็เรียกไปสัมภาษณ์พอดี เลยเป็นจุดที่ทำให้เป้ยเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ควบคุมตัวเองไม่ได้ เลยต้องแหวกวงสัมภาษณ์ออกมา ก่อนที่พี่บอยเอ็นเตอร์เทนนะคะจะเล่าทิ้งท้ายว่าก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เป้ยเนี่ยไปได้ยินมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง คนกลางที่มาเล่าเขาหวังดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าคนที่รู้จักเป้ยเนี่ยจะรู้ทีว่าถึงเป้ยจะได้ชื่อว่าเป็นสาวเซ็กซี่ แต่เป้ยเนี่ยแทบจะไม่เล่นบทเลิฟซีนเลย เป้ยเป็นคนที่ไม่เล่นเลิฟซีนอยู่แล้ว และมีขอบเขตที่ชัดเจนมากกับเรื่องเลิฟซีน ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะจะจบลงยังไงค่ะคุณผู้ชมแล้วใครกันนะที่เอาสาวเป้ยปานวาดไปเมาส์แรงๆแบบนั้นนะคะ ชาวเผือกบริสุทธิ์อย่างเราๆนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ บอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะ ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย